ประธานในพิธีนะคะได้ขึ้นสู่เวทีนะคะกรุณามอบรางวัลนะคะรับฟังการกล่าวรายงานสรุปผลการประกวดจากท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ ได้ไหมคะคุณแม่ วุฒิขอเจ้าหน้าที่มาดูไม้ให้พี่ด้วยวุฒิ ค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมท่านธีรนันท์รัตนมาลีนะคะเป็นผู้กล่าวสรุปผลการดำเนินโครงการประกวดวงดนตรีสตริงต้านภัยยาเสพติดค่ะ
เรียนท่านสุจินดาศรีวรขานท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ดิฉันนางธีรนันท์รัตนมาลีปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมขอเรียนรายงานผลการประกวดวงดนตรีสตริงต้านภัยยาเสพติด TO BE NUMBER One ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมเพื่อทราบดังนี้ ตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมได้ดำเนินโครงการประกวดวงดนตรีสตริงต้านภัยยาเสพติด TO BE NUMBER One ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปได้แสดงความสามารถในทางสร้างสรรค์และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อห่างไกลยาเสพติดซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมได้กำหนดให้มีการประกวดสามรอบคือรอบสะสมคะแนนรอบคัดเลือกและรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเราได้คัดเลือกจากผู้สมัครทั้งหมด สิบแปด วงเหลือเพียง ห้า วงเข้ามาชิงชนะเลิศในวันนี้ โดยการประกวดวงดนตรีสตริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการ นักเรียน นักศึกษา คณะครู อาจารย์ และผู้ปกครอง ที่ให้ความร่วมมือในการประกวด จนประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งในลำดับต่อไปดิฉันจะได้ประกาศรางวัลทั้งห้ารางวัลและขอเรียนเชิญท่านประธานได้ให้เกียรติมอบรางวัลแก่วงดนตรีที่ชนะการประกวด หลังจากนั้นก็ขออนุญาตที่จะให้ท่านประธานได้ให้กล่าวให้โอวาทและปิดโครงการตามลำดับค่ะ ซึ่งผลการประกวดวงดนตรีในวันนี้ปรากฏดังนี้นะคะ รองรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามจำนวน หรือรางวัลชมเชยนะคะจำนวนสองวงได้แก่ได้แก่วงชิคเก้ลิตเติ้ลค่ะ จากมนครพนมได้รับเงินสดเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมถ้วยรางวัลและใบประกาศนียบัตร
น้องขึ้นรับรางวัลบนเวทีเลยค่ะ
เชิญวงขึ้นรับรางวัล
สองวงนะคะรางวัลชมเชยขึ้นรับรางวัลบนเวทีเลย
วงชิคเก้ชิคเก้ลิตเติ้ลค่ะ วงที่สองนะคะ วงเดอะฟริกชั่นค่ะ โรงเรียนปิยมหาราชาลัยค่ะ ก็รางวัลชมเชยทั้งสองรางวัลนะคะ จะได้รับเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมถ้วยรางวัลและใบประกาศนียบัตรค่ะ วงเดอะฟริกชั่นค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ วงทอบอับโรงเรียนเชียงยืนวิทยาค่ะ จะได้รับเงินสด ห้าพัน บาท พร้อมด้วยรางวัลและใบประกาศนียบัตรนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะวงสกายมนครพนมค่ะ ก็ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ วงสกายมนครพนมค่ะ ได้รับเงินสด เจ็ดพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลและใบประกาศนียบัตรค่ะ และรางวัลชนะเลิศสำหรับ การประกวดวงดนตรีสตริงต้านภัยยาเสพติดปีแรกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะก็คือวงโมดิฟายโรงเรียนนครพนมวิทยาคมค่ะ จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนะคะพร้อมถ้วยรางวัลและใบประกาศนียบัตรค่ะ นพวค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกวงที่เข้ามาประกวดกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะคะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ก็ขออนุญาตที่จะเรียนเชิญท่านสุจินดาศรีวรขานนะคะได้ให้โอวาทแก่วงดนตรีและก็ปิดการประกวดวงดนตรีสตริงต้านภัยยาเสพติด To be Number One ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ท่านธงทิพย์แผ่สถิต ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านสมนามเหล่าเกียรติ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รองปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิก องค์การสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกท่าน รวมทั้ง หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการตัดสินการประกวด แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และเยาวชนที่มาร่วมในวันนี้ ดิฉันรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานปิดงานการแข่งขัน วงดนตรีสตริงซึ่งเป็นวัยรุ่นที่ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ดีกว่าจะหันไปเล่นอย่างที่ไม่ดีคือ ยายาเสพติดใช่ไหมคะนอกจากการเล่นกีฬาแล้วก็เล่นดนตรี ซึ่งเป็นครั้งแรกที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดในครั้งนี้ รางวัลยังไม่ ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่เพราะว่ามันห่างกันเกินไป รางวัลชมเชยพันห้าน่าจะขยับมาสักสามพันหรือว่า เพราะว่าครั้งแรกอาจจะมีความผิดพลาดบ้างจะเอาข้อผิดพลาดนี้ไปแก้ไขนะคะแล้วก็อยากให้กำลังใจลูกๆก็คงจะเป็นลูกๆแล้วล่ะเพราะว่าเคยเห็นอองค์การบริหารส่วนตำบลดงขวางจัดเนี่ยมีรางวัลน้อยนิดมากแต่เป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนของเรามีโอกาสในการ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ถึงแม้ว่าเราจะเรียนหนังสืออยู่คนละห้องอย่างที่ประกาศรางวัลที่หนึ่งก็อยู่ห้องหกทับห้า หกทับเก้า หกทับเจ็ดแต่ก็ยังรวมตัวกันได้ ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองก็อยากฝากให้ดูแลลูกๆถ้าลูกๆอยากไปเล่นดนตรีแบบนี้เนี่ยควรจะสนับสนุนงบประมาณในการเป็นค่าน้ำมันรถค่าอะไรเป็นคนที่มีความจริงใจและมีความที่มีความมุ่งหวังตั้งใจที่จะ เล่นให้มัน มีความสำราญกับคนที่ได้รับฟังซึ่งวงบางวงอาจจะมีเวลาในการที่จะฝึกซ้อมน้อยหรือว่าอาจจะรวมตัวกันลำบากก็ขอให้ความผิดพลาดในครั้งนี้ที่เราเป็นเป็นผู้ ได้รางวัลชมเชยก็ขยับขึ้นมาเป็นรางวัลที่หนึ่งที่สองก็ยังมีโอกาสเพราะฉะนั้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกเป็นการคัดเลือกคณะกรรมการเนี่ยคัดเลือกตั้งแต่สิบ สิบแปดวงยังเหลือห้าวงนี่คณะกรรมการก็ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะท่านผอ.โรงเรียนบ้านหนองตำบลหนองยางจีน ซึ่งผอ.สุภวิทย์นี่เป็นทั้งหมอลำเป็นทั้งผอ.และเป็นโฆษกแล้วก็เกี่ยวกับดนตรีท่านมีความแตกฉานในเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นวันนี้รู้สึกดีใจและขอขอบคุณคณะกรรมการและส่วนหัวหน้าส่วนราชการรวมทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีซึ่งเป็นโครงการที่นายกสมชอบโดยความนำของท่านไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีร้องเพลงลูกทุ่งหรือว่าลูกเพลงสตริงการกีฬาสนับสนุนทุกอย่างเสียดายที่ว่าโอกาสของเราเนี่ยมีงบประมาณมีข้อจำกัดในด้านงบประมาณรางวัลก็เลยไม่มากแต่ว่าก็เป็นความตั้งใจอย่างดีถ้างบประมาณได้มากขึ้นก็คงจะได้รางวัลมากขึ้นครั้งนี้ขอให้ครั้งนี้เป็นครูสอนก็แล้วกันว่าสิ่งไหนที่บกพร่องเราจะเอาไปแก้ไขในคราวหน้าส่วนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยขอยกประโยชน์ให้กับคณะ ปลัด ปลัดหัวหน้าส่วนราชการท่านปลัดจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ท่านมีความตั้งใจแล้วก็รวมทั้งหัวหน้าส่วนทุกหัวหน้าส่วนที่ร่วมทำงานด้วยดีตลอดมาซึ่งครึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งก็เป็นข้าราชการกึ่งหนึ่งก็เป็นนักการเมืองทุกวันและเกินเข้าไปทุกวันเพราะว่าเราทำงานเพื่อคนส่วนรวมถึงแม้เราจะเหนื่อยแต่เราก็มีกำลังใจและมีความสุขในการที่ได้ทำงานเพื่อคนหลายหลายคนเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเวลาสมควรแล้วดิฉันขอปิด การแข่งขันวงดนตรีสตริงณบัดนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมท่านสุจินดาศรีวรขานเป็นอย่างสูงนะคะในช่วงสุดท้ายขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะรวมทั้งน้องๆทั้งห้าวงด้วยนะคะน้องๆทั้งห้าวงคณะกรรมการเรียนเชิญ